สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอในใต้คลิปของ Facebook หรือ YouTube นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่ของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะ จะมีอะไรที่ต้องบอกและระวังกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์นะ ไม่มีไพ่ Major Arcana มาเลยนะคะ แต่กลับมีไพ่ถ้วย และไพ่เหรียญมาค่อนข้างเยอะนะ มีไพ่ไม้เท้ามาแค่หนึ่งใบนะคะ และเป็น Five of Wands นะ และไพ่ดาบมาหนึ่งใบนะคะ คือ Nine of Swords นั่นเองนะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย มีเรื่องเครียด มีเรื่องปวดหัวเยอะมากๆนะคะ ไพ่เหรียญนะที่คุณได้มานะคะ ไพ่เอาไพ่แทนตัวคุณก่อน ไพ่แทนตัวคุณเป็นไพ่ Princess of Cups นะคะ ไพ่ถ้วยใบแรกนะ ใบที่สองเป็น Eight of Cups นะ ใบต่อมา Three of Cups นะคะ ใบต่อมาเป็น King of Cups นะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น Five of Cups นั่นเอง เท่ากับว่าในเดือนนี้บอกได้เลยว่า เนี่ย ในสิบใบมีไพ่ถ้วยมา ห้าใบนะคะ เรื่องราวอารมณ์ความอ่อนไหวของชาวลัคนาและราศีกันย์ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ทำให้ปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์น่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะคะ หลายๆอย่างมีเหตุผล มีที่มาที่ไปนะคะ แต่ในเดือนนี้กลับถูกอารมณ์นะ นำพาซึ่งเรื่องราวต่างๆนะคะ คือหมายถึงว่าใช้อารมณ์นำเหตุผลนั่นเองนะ จากที่เคยมีเหตุผลทุกอย่างกลายเป็นใช้อารมณ์ ความรื่นเริง ความสนุกสนานเข้ามานะ ในเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอยากจะออกจากงานกันเนาะ เพราะอะไร เพราะความเครียดนะคะ หลายๆอย่างที่เข้ามาคุณคิดมากอะ่ะ เพื่อนร่วมงานก็จะออกเนาะ ไพ่เหรียญคุณก็มีนะคะ Princess of Pentacle นะคะ ใบต่อมา Four of Pentacle นะ มีสองใบ นะคะ และใบต่อมาใบสุดท้ายนะคะ Queen of Pentacles นั่นเอง เท่ากับว่าเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรู้สึกกับเรื่องเงินในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกันย์ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เงินของคุณหามาง่ายก็ใช้ง่ายใช้เก่งนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์อยากจะเก็บเงินในเดือนนี้คุณต้อง ประหยัดและทบทวนให้ดีนะคะ อย่าใช้อะไรตามใจ ตามอารมณ์ของตัวเอง เพราะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนได้นะ พอใช้ไปแล้วมีความรู้สึกว่า เสียใจภายหลังด้วยสิ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ฉันไม่น่าที่จะใช้ไปเลยอะ แต่ถามว่าสุดท้ายห้ามใจได้ไหมห้ามใจไม่ได้หรอกเพราะอะไรมีเพื่อนชวน นะคะ เป็นเรื่องที่คุณชอบที่คุณโปรดปราน เนี่ยใครชวนคุณก็ไป ตัวคุณเองเนี่ยชอบด้วยเรื่องสวยๆงามๆเรื่องเกี่ยวกับงานรื่นเริงต่างๆนะคะ ความสุขความ ได้มองสิ่งสวยๆงามๆเนี่ยคนหล่อ นะศิลปินในดวงใจ แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้แบบ เสียเงินไปกับอะไรที่แบบชอบอะรักอะ ไม่อยากเสียก็ต้องเสียแล้วก็มานั่งเสียดาย กุ้มใจว่าทำไมเงินหายไปไหนหมดนะคะ บางทีอะไม่ได้หมดไปกับของที่ชอบของที่รักในเรื่องเกี่ยวกับดาราศิลปินอย่างเดียวนะ อาหารการกินก็ด้วยนะคะ ในเรื่องงานเดือนนี้ที่บอกว่ามีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ เพราะว่าหนึ่งความเครียด Nine of Swords มาคุณคิดมากคิดเยอะ แล้วคุณก็ดูแลคนอื่นเยอะจากความที่เป็น Princess of Cups นะคะ คนที่คอยดูแลตามใจเอาใจใส่คนอื่นเสมอ ทุกคนก็มาไหว้วานและตัวคุณก็ ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธอะ รับปากเขามาหมดแล้วก็มานั่งเครียดเองว่า ตัวเองทำไม่ทันตัวเองไม่อยากทำนะคะ อย่าเห็นแก่อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดใจนะไพ่บอกเลยว่าให้ปฏิเสธไปนะคะ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ไม่รับบ้างก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวเนาะแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ให้มองในเรื่องราวดีๆ ถ้าคุณเลือกที่คุณจะรับเข้ามาแล้วนะคะ อย่ามองว่าเออใครๆก็ใช้แต่เรา แต่ว่าตัวคุณก็เลือกที่จะไม่ปฏิเสธเนาะให้มองเรื่องในแง่ดีว่า ในสิ่งที่คุณได้ทำตรงนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาทักษะความสามารถของคุณให้เติบโตขึ้น นะ ได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากทำไม่อยากเรียนนะคะ แต่เมื่อคุณเรียนรู้มาแล้วอะ คุณกลายเป็น King of Pentacles Queen of Pentacles อะเป็นระดับราชินีเหรียญระดับผู้บริหารที่สูงขึ้นตำแหน่งมากขึ้น ความมั่นคงมากขึ้นได้การเงินมากขึ้นคุณเอาไหม นะคะ เดือนนี้ก็บอกเลยว่า มองโลกในแง่ดีนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า มีปัญหามากนัก ปัญหาเข้ามาให้แก้ไขเยอะแยะมากมายมากนัก ไม่รู้จะไปทางไหน นะคะเนี่ย Eight of Cups เนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนอยากจะออกจากปัญหาเหล่านี้ อยู่นิ่งๆ สี่เหรียญมาไพ่บอกเลยว่าอยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ในขอบเขตของตัวเอง และระวังตัวให้ดีๆนะคะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะ ช่วยเหลือคนที่ผิดได้ง่ายและรู้สึกไม่ดีนะ ถ้าได้รับข่าวลืออะไรมานะคะ อย่าเพิ่งเชื่อไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเชื่อไปก่อน เพราะช่วงนี้คุณหูเบาง่าย อย่างที่บอกพอความเป็นธาตุน้ำอ่ะ ถูกพูดถูกอะไรนิดหน่อย คุณก็ไขว้เขวคุณก็ไปแล้ว นะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้หนักแน่นหน่อยนะคะ ยิ้มเยอะๆ มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบแบบมีขอบเขต นะ เงินเนี่ยบอกเลยว่าการุณาเก็บ นะคะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรนะ ถ้างานตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกที่ถูกทาง คุณอยากจะออก บอกเลยว่าออกแล้วดีนะคะ หางานใหม่รอเลย ให้คนที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ หรือผู้ชาย ที่มีความนุ่มนวลอ่อนหวานนะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะแม้กระทั่งคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะ ก็สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ หลายๆอย่างเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกอยู่ตรงนี้แล้วอิ่มจะอิ่มตัวแล้วอยู่แล้วอึดอัดแล้วอยู่มานานแล้วอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ หางานก่อนอย่าเพิ่งไปคิดมาก รู้แหละมีเรื่องอะไรให้เสียดายแต่ถ้าไปแล้วรวยขึ้นคุณไปไหม นะคะ บางทีการเปลี่ยนทักษะ สภาพแวดล้อมพื้นที่คนร่วมงานนะ ก็จะช่วยให้คุณน่ะได้เห็นวิสัยทัศน์อะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้ว ตำแหน่งของคุณมันตันแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วอะค่ะ ไปหาที่ใหม่ที่ก้าวหน้าไปได้ดีกว่าเดิมดีกว่านะคะ เข้าใจแหละว่ารักและผูกพันที่นี่เนาะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มีที่ให้คุณขยับขยายและเติบโต เจอโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆแล้วแล้วก็ บอกได้เลยว่าควรที่จะไปเรียนรู้ใหม่นะคะ หรือไม่งั้นก็ไปฝึกทักษะความรู้ความสามารถของคุณ ให้มากขึ้นนะ เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญงานในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ไปเจอเพื่อนฝูงบ้าง ทำงานเยอะเกินไป จนเพื่อนฝูงจะหนีหายแล้วด้วยนะ บางทีอ่ะ เนี่ย นอกจากคุณจะถูกเพื่อนชวนไปแล้วอ่ะ ชวนไปเยอะมากแล้วนะคะ ไปใจไม่อยากไปไม่อยากไป สุดท้ายก็ตามใจเขาไป งานตัวเองก็เครียด แต่การไปรีแลกซ์กับเพื่อนแล้วอ่ะ เลือกที่จะตัดสินใจไปแล้วนะคะ ไปเถอะไพ่บอกเลยว่าไปเถอะ แต่เลือกไปให้ถูกงาน เลือกไปให้ถูกที่ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเอาหมด นะคะ คุณต้องมีความรีแลกซ์แล้วคุณจะเก็บเงินได้ เดือนนี้ปัญหาการเงินของคุณมันเกิดมาจากการที่คุณเลือกไปทุกงาน ตามใจทุกคน นะคะ แล้วก็เลยทำให้คุณเครียด ไม่แนะนำให้ใครยืมเงินในเดือนนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้จ่ายของคุณเองในการที่ทำเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รื่นเริงที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะ มันจะทำให้คุณมีปัญหาทางการเงินที่ติดขัดได้เนี่ย มีเก้าดาบมานะคะ มีแปดดาบไอ้แปดถ้วยมาเนี่ย มันจะใช้ผิดที่ผิดทางไปเยอะมากๆ เนาะ ห้าถ้วยแล้วก็มานั่งเสียดายภายหลัง เพราะฉะนั้นวางแผนทีละงานแล้วก็เข้มงวดกับตัวเองหน่อยนะคะ คิดให้รอบคอบเนี่ยไพ่บอกเลยเนี่ยราชินีเหรียญมาคุณต้องคิดผลได้ผลเสียนะ รักษาขอบเขตตัวเองนะ มีประโยชน์กับตัวเองนะ ในเรื่องการเงินใครจะมาเอาเปรียบคุณไม่ได้นะ แม้กระทั่งตัวคุณเองแบ่งกองให้ดีแล้วก็อย่าเอาไปใช้ ผิดประเภทนะอ่า นะคะถ้าอยากจะมูในเดือนนี้นะ หนึ่งนะคะเคลียร์ไฟหน้าบ้านให้เรียบร้อยก่อน นะของเสียของฟังพังนะคะ น้ำรั่วนะแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อย่างน้อยเงินทองคุณจะได้เข้ามามากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่รั่วไหลออกไป เนาะในกลางบ้านก็เหมือนกันนะคะของที่วางระเกะระกะขวางทางเข้าไม่เป็นระเบียบ นะ ก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะอะไรบริจาคได้ก็บริจาคเนาะอะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้ก็เคลียร์เคลียร์ออกไปนะคะเพราะตอนนี้คุณเก็บทุกอย่างเอาไว้หมดเลย ดังนั้นพื้นที่ของคุณในบ้านนะคะมันจะไม่มีที่ให้รับเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาแม้กระทั่งงานใหม่เงินใหม่ถ้าคุณอยากจะได้เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคุณต้องกล้าที่จะเคลียร์พื้นที่ออกไปเพื่อให้คุณได้รับเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันหากใครขับรถนะคะในเดือนนี้นะ ก็ขอให้เช็คเกี่ยวกับไฟหน้ารถนะคะหม้อน้ำให้ดีนะมีโอกาสรั่วเช็คสภาพรถหน่อยนะคะหรือการเดินทางนะถ้าเดินทางตอนกลางคืนก็ให้เปิดไฟหน้ารถให้ดีนะคะ ใครที่เดินทางตอนกลางคืนก็ หรือแม้กระทั่งเดินข้ามถนนนะ เดินข้ามถนน ก็ดูทิศทูทางให้ดีเพราะว่าคุณจะชอบมีความเผลอเลอมัวแต่ก้มดูมือถือหรือคิดเรื่องราวอย่างอื่นอยู่นะคะกลายเป็นว่าเงยหน้าขึ้นมาอีกทีรถมาถึงตัวแล้วอันตรายมากๆนะ ระวังให้ดีนะคะ อยู่ในบ้านก็เปิดไฟให้สว่างนะ หากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในการที่จะขอพรนะก็ขอให้ไหว้เกี่ยวข้องกับ เทพเจ้าชัยสิงเอียกงนะคะหรือองค์ องค์พระโพธิสัตว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์พระแม่กวนอิมนะ องค์ พระโพธิสัตว์ในที่คุณ นับถือนะคะองค์หลวงปู่โจซือกงหรือแม้กระทั่ง พระ เรียกว่าอะไร พระสังกัจจายนะคะพระ ศิวลีก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะช่วยขอให้ ท่านได้โปรดเมตตาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้คุณนะคะ อ่ะถ้าท่านไหนอยากจะไหว้พระปิดตาก็สามารถทำได้นะ ในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะช่วยขอให้ท่านแบบให้คุณไม่รับรู้ไม่เห็นสิ่งยั่วยวนใจอะไรที่จะทำให้เดินไปในหลงผิดทางใช้เงินผิดที่นะคะหรือแม้กระทั่งขอให้คุณมีสติมีสัมมาทิฏฐิ นะคุณกำลังเครียดคุณกำลังคิดมากให้คุณมีสมาธิมีสัมมาทิฏฐิมีดวงตาที่สว่างเห็นธรรมอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะดูในเรื่องใกล้ตัวก่อนที่จะไปดูเรื่องไกลตัวอนาคตยังไม่เกิดก็อย่าไปคิดมากมันเลยนะคะเรียนรู้ต่อไปนะถวายแว่นตานะคะช่วยบริจาคแว่นตาช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาหรือผู้ที่ต้องการใช้แว่นตาคนที่ มีสุขภาพสายตาที่ไม่แข็งแรงต่างๆได้นะเครื่องมือการแพทย์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตา นะคะและแม้กระทั่งการบริจาคอาหารการกินต่างๆนะให้กับผู้ที่ยากไร้ก็ทำได้เช่นกันนะ อ่ะ ต่อมานะคะในเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะหนึ่งให้ระวังเรื่องสภาวะจิตใจที่อ่อนไหวง่ายๆนะคะสองความเครียด นะความเครียดจากการคิดเยอะคิดมากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะปัญหาต่างๆรุมเร้าเนี่ยมันก็เลยทำให้ คุณยิ่งไปคิดคิดไประแวงยิ่งระวังมากขึ้นแนะนำนะ ให้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะออกไปเจอพื้นที่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสามถ้วยทำในสิ่งที่มีความสุขคือออกไปกับเพื่อนถ้าปฏิเสธแล้วไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปแต่คุณไปอยู่ในที่ที่มีบรรยากาศรื่นรมย์อ่ะ อย่างสวนสาธารณะนะคะอย่างในพื้นที่ที่คุณรู้สึกสงบสงบผ่อนคลายมีดอกไม้เยอะๆนะได้อยู่กับตัวเองได้มีการพักผ่อนได้คีปได้มีพื้นที่ส่วนตัวไม่รับรู้ไม่รับฟังอะไร ใดๆที่ทำให้รู้สึกไม่ดีต่างๆก็จะช่วยให้คุณ ผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ เพราะอะไรเพราะเวลาที่ถ้าคุณเจอสภาวะแวดล้อมเดิมๆเหมือนเดิมเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบมานั่งคิดมากคิดเยอะย้ำคิดย้ำทำอ่ะนึกออกไหม เนี่ยห้า cup Five of Cups ห้าถ้วย ก็ไม่ออกไปจากวังวนเดิมๆสักทีแล้วก็คิดอยู่วนอยู่อย่างนั้นนะวนอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพาตัวเองออกมาเถอะเนี่ย เนี่ยเมืองอยู่ข้างหลังพาตัวเองออกมาอยู่ข้างนอกเงียบๆบ้าง อยู่ในพื้นที่นะคะที่ไม่มีคนมาวุ่นวายบ้างนะคะ เรียกได้ว่า จะทำให้คุณเจอความสงบสุขในใจด้วยนั่นเองสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆหน่อยนะคะในเดือนนี้ นะออกกำลังกายให้กระปี้กระเป๋าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยนะคะในเดือนนี้นะแต่ขยันชอบกินของอร่อย บ่อยๆนะของหวานของมันของหรูของราคาแพงและไม่ได้กินทีละนิดเดียวกินทีละเยอะๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ควบคุมให้ดีนะเดี๋ยวไม่งั้นน้ำหนักจะขึ้น นะคะแม้กระทั่งน้ำตาลก็จะตามมาด้วย นะคะช่วงนี้คนไทยมีปัญหาเรื่องน้ำตาลกันเยอะ นะน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมาแล้วเป็นโรค ประจำตัวที่ยาวนานแล้วแล้วก็รักษาลำบากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายสำคัญมาก นะยิ่งคุณแข็งแรงเท่าไหร่นะคะคุณสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้เยอะมากเท่านั้นนะ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะอะไรไม่มีเปลี่ยนนะร่างกายของเราเองนะคะ อ่ะต่อมานะคะในเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้เนี่ย พอมีผู้คนเข้ามาหาคุณนะคะคุณก็ เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้คิดมากคิดเยอะว่าเขาจะมาหลอกคุณหรือเปล่า นะ เมื่อคุณคุยกับเขาไปเยอะๆเข้ายังไม่ทันได้รู้จักดีนะคะก็มีการ ตกหลุมรักไปแล้วก็มีนะเพราะจากการที่เขาเข้ามาป้อยอจับได้ถูกจุด นะคะว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเอาอกเอาใจดีเนี่ย ราชาถ้วยนะคะเอาอกเอาใจดีถึงแม้คุณไม่ชอบเนี่ยคุณก็เลยมีอาการหวั่นไหวเพราะคุณเป็น Princess of Cups หวั่นไหวง่ายนะคะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ อย่าเชื่อคำใครนะเพราะเมื่อคุณตัดสินใจไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิด เห็นไหม ดูให้ดีๆนะคะอีกอย่าง บางคนบางท่านนะคะคนโสดคุณไม่ได้พร้อมที่จะมีขนาดนั้นคุณยังรู้สึกว่าคุณอยากทำงานคุณอยากทำเงินคุณอยากมีอิสระ ในการที่จะ ใช้ชีวิตไปก่อนแต่กลับกลายเป็นว่า คนที่เข้ามาของคุณเนี่ย ทะเลาะกันแย่งกันแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเครียด นะคะเพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่าชัดเจนชัดเจนกันในเรื่องความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นนะคนโสด แล้วทุกอย่างของคุณจะมีพื้นที่ที่ดีและมีสเปซที่เข้าใจกันทุกคนและปัญหาทุกอย่างจะไม่เกิดอย่าไปคิดเยอะพูดให้ชัดพูดให้เคลียร์ในเรื่องความสัมพันธ์ทุกอย่าง นะคะคุณจะไม่ปวดหัวอีกเลย เนาะมีที่เข้ามานะคะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะและเป็นผู้ใหญ่ นะคะที่มีความนุ่มนวลสุภาพอ่อนหวาน และมีคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบพูดเยอะแต่ชอบดูแล ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกด้วยก็มีเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ดูให้ดีๆศึกษาไปก่อนนะไพ่แนะนำว่าให้ศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไร ตั้งสติถามตัวเองให้ชัดๆว่าอยากได้คน รักในรูปแบบไหนแล้วจะได้คำตอบนะคะส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะ ถ้าอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดแล้วไม่มีความสุขนะคะไพ่แนะนำนะว่าให้คุณถ้าคุณอยากอยู่ต่อให้คุณมองหาเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจตัวคุณต่อไปนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่แล้ว คุณอยู่แล้วคุณอึดอัดคุณรู้สึกไม่ดี แม่หมอแนะนำว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางอย่างนะมันก็มีความบอกที่ชัดเจนแล้วว่า คนอีกฝั่งนั้นเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ นะคะถ้าเขาต้องการที่จะชัดเจน เขาก็ชัดเจนกับคุณไปแล้วนะคะแต่ในตอนนี้คือเขายังอยากมีความรู้สึกจะหลั่นล้าอยากจะมีความ สัมพันธ์แบบสบายๆไม่ผูกมัดอยู่ต่อไป เพราะงั้นถ้าเกิดคนคนนี้เป็นคนที่เป็นแบบนี้แต่คุณต้องการที่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง มันก็ไม่สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นแล้วก็ ขอให้ตัดสินใจให้ดีๆนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกอย่างไรก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยนะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ก็บอกได้ว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องให้หวาดระแวงกันอยู่ บ่อยๆนะจากอะไรจากหนึ่ง คุณน่ะ คิดมากคิดไปเองหวาดระแวงหึงหวง นะคะเอาเรื่องราวในอดีตเก่าๆซ้ำเก่าอ่ะมา ทะเลาะกัน ในเรื่องเดิมๆซ้ำๆเดิมๆเนี่ย เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็เอามาบ่นมาพูดมา ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจได้ง่าย นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว บอกรักกันให้ดีๆนะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า อยู่แล้วไม่ไหวอึดอัดจริงๆลองหาพื้นที่สเปซส่วนตัวสักพัก สี่ดาบขอโทษค่ะสี่เหรียญมาอยู่คนเดียวเงียบๆสักพักนะ คิดใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆให้ดี นะคะราชินีเหรียญมาคุณต้องมีความหนักแน่นคิดเรื่องราวต่างๆให้ดีความมีสติทบทวนให้มากทบทวนให้เยอะในเรื่องทั้งวัตถุนิยมและอารมณ์ของคุณนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ทางด้านวัตถุหรือด้านอารมณ์ก็ต้องมีความหนักแน่นมั่นคงและ balance ให้อยู่ในความสมบูรณ์ มองทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีทั้งตัวคุณและเขานะถ้าคุณยอมรับได้ก็ยอมรับ นะถ้าเกิดคุณตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ในช่วงนี้นะคนที่เป็น คู่แล้วนะคะจะทำให้เสียใจภายหลังได้นะ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเลิกลากันจากเหตุผลเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะคะแต่ก็บอกได้ว่ามีเรื่องดีๆเข้ามานะคะที่จะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันได้นะแต่การไปเนี้ย ไปร่วมกันกับครอบครัวไปร่วมกันกับ คนอื่นเลยทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบคุณรู้สึกอึดอัดใจด้วยเช่นกันถ้าคุณไม่อยากให้เขาไปหรืออย่างไร นะคะก็ต้องพูดจากันให้ตรงๆ นะก็จะได้สบายใจกันทั้งคู่นะคะและหาจุดที่ลงตัวให้เหมาะสมทั้งคู่ถอยกันคนละก้าวดีกว่ามานั่งทะเลาะกันนะ หากใครที่อยากจะมีบุตรในเดือนนี้มีโอกาสสูงที่จะเข้ามานะคะแต่ว่าด้วยสภาวะร่างกายที่ไม่พร้อมนะก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะว่าเข้ามาแล้วแป๊บเดียวก็จะ มีโอกาสที่จะเกิด ภาวะแทรกซ้อนทำให้ สูญสูญเสียได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ดูแลสภาวะอารมณ์ความเครียดความรู้สึกของคุณให้ดีนะแม่หมอไม่อยากให้เกิดข่าวไม่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะอินเทนส์ลึกซึ้ง อ่อนไหวกับอารมณ์ต่างๆได้ง่ายนะเพราะว่าตอนนี้ดาวเนปจูนนะคะฉาก กับลัคนาและราศีมีนอยู่นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณเจออะไรเนี่ย เขาไม่ได้ฉากเขาเรียกว่าเล็งกันอยู่นะคะเล็งลัคนาและราศีมีนอยู่บางอย่างที่คุณคิดมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่เชื่อใจคู่ของคุณ ไม่เชื่อใจความสัมพันธ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณดังนั้นทุกอย่างขอให้อยู่บนพื้นฐานความมีสติ นะคะและทุกอย่างจะปลอดภัยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทางด้าน อ่า Daily Guardian Angel นะคะเหล่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์รอบๆตัวชาวลัคนาและราศีกันย์ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีกันย์กันบ้าง ใบแรกนะคะ Ground yourself นะฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเองหน่อย นะคะเติมเต็มพลังงานให้ร่างกายคุณออกไปพักผ่อนออกไปรีแลกซ์ออกไปอยู่กับธรรมชาติรับพลังงานดีๆสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวนะคะหามุมสงบสงบที่ไพ่บอกเห็นไหม อยู่เงียบอยู่สงบสงบนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับฟื้นฟูจิตใจนะเสาร์อาทิตย์บางอย่างก็ปิดสื่อโซเชียลไปเลยนะคะใบต่อมาคือ Life Purpose นะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณนะในเดือนนี้นะคะ ว่าคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตยังไงในรูปแบบไหนความสำเร็จอะไรที่คุณกำลังต้องการอยู่ในเดือนพฤศจิกายน แล้วคุณจะมีเป้าหมายต่อไปในการที่จะสร้างเรื่องราวต่อต่อไปในอนาคต มีความหวังที่มากขึ้นนะคะ อยากแล้วค่อยมาคิดว่าตลอดชีวิตนี้คุณอยากจะตั้งเป้าหมายอะไร นั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายคือ relationships นะ relationship ความสัมพันธ์ต่างๆ รอบๆตัวนี่สำคัญนะคะ รักษากันไว้ให้ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์อะไรที่อยู่ใกล้ๆกันแล้ว มีความรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะคะ เป็น detox เป็น toxic relationship เนาะก็ขอให้ตัดออกไปนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเหล่านี้นะ เลือกคบคนให้ถูก เลือกคบคนให้ดีนะคะคบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลผล คบคนแบบไหนคุณจะได้เพื่อนแบบนั้น คบคนแบบไหนคุณจะกลายเป็นคนแบบนั้น คุณอยากรวย คุณต้องคบคนรวย คุณอยากเป็นคนดี คุณต้องอยู่ในกลุ่มคนดี คุณอยากสำเร็จ คุณก็ต้องอยู่ในกลุ่มสำเร็จนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งหลาย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ใต้คลิปวิดีโอทางช่อง Facebook นะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาและราศีกันย์ มองเห็นตัวเองให้ชัดเจน กลับมาเป็นตัวคุณที่มุ่งมั่นเข้มแข็ง และอดทนนะคะ เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคนที่มีคนรัก มองอดีตที่ผ่านมาให้เป็นบทเรียนนะคะ และมองหาเรื่องราวดีๆ ในเรื่องราวเหล่านั้น แล้วนำมาพัฒนาต่อยอดให้ตัวคุณประสบความสำเร็จต่อไปในเดือนนี้และอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ